สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์วรานะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตาค่ะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาดูกันนะคะว่าในตุลาคมเนี่ยคนที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ในเดือนที่แล้วเป็นไงกันบ้างคะ เดือนกันยาเป็นไงกันบ้างคะวันคนวันอาทิตย์ มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe อาจารย์ด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่อาจารย์จะนำเสนอกันในทุกๆเดือนเลยนะคะ อาจารย์จะมาทำนายแบบนี้ให้ทุกๆเดือนเลยนะคะ ทุกคนนะคะ จะได้นำคำทำนายนะไปวางแผนนะคะ กับตัวเอง กับชีวิตตัวเอง ครอบครัว หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องเผชิญอยู่เนาะ อาจารย์ก็หวังว่าคลิปอาจารย์จะเป็นประโยชน์ในทุกๆคลิปทุกๆเดือนเลยค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนตุลาคมอ่ะเหมือนมีอะไรที่เราจะต้องต้องคิดตัดสินใจแล้วก็ต้องเลือกเลยนะคะ ไม่ว่าอะไรที่จะเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนนะคะ หรือว่าในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรืออะไรก็ตามนะ มันเหมือนมันมีเรื่องอะไรเข้ามาทำให้เราต้องคิดตัดสินใจชั่งใจนะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการถูกขอความช่วยเหลือ อืมพูดง่ายเหมือนกับมันมีเรื่องเข้ามาทำให้เราลำบากใจ เราต้องตัดสินใจแล้วก็คิดไตร่ตรอง แล้วค่อนข้างหนักใจด้วยนะ เราไม่อยากแบบทะเลาะกับใคร ไม่อยากผิดใจกับใครเนาะ มันก็เลยทำให้เราแบบหนักใจเนาะ มันก็เลยเหมือนกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปากอะไรประมาณนี้นะคะ เกิดขึ้นนะในเดือนตุลาคมนะคะ โดยเฉพาะนะในเรื่องของครอบครัว ปัญหาในเรื่องของบริวารลูกน้องนะคะ บุตรนะคะเข้ามานะทำให้เนี่ยมันก็เลยเราก็เลยเหมือนน้ำท่วมปาก คือเราก็อึดอัดพูดไม่ได้มันเป็นเรื่องของเอ่อปัญหาเข้ามาขอความการขอความช่วยเหลือ การตัดสินใจเนี้ยมันก็เลยทำให้เราลำบากใจ ถ้าเราไม่ช่วยเหลือมันก็กลายเป็นว่าเหมือนเอ่อเราไม่มีน้ำใจหรืออะไรประมาณนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การตัดสินใจต่างๆนะ อาจารย์ทำนายโดยภาพรวม เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์นะคะ ต้องชั่งน้ำหนักนะคะ เหตุผลนะคะ ประกอบทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ มาเพราะว่าเนื่องด้วยว่าอาจารย์ทำนายเป็นภาพรวมเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็จะไม่ตรงกับบางคนนะที่ว่าเออบางคนสถานะเขาเป็นครอบครัวเข้ามา บางคนสถานะเขาเป็นลูกน้องเข้ามาสร้างปัญหาเข้ามามาขอความช่วยเหลือ คือบางทีลักษณะของพ่อแม่กับลูกน้องความสำคัญของแต่ละบุคคลไม่เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีปัญหาเหล่านี้หรืออุปสรรคปัญหาอะไรที่ เหนื่อยยากในการตัดสินใจหรือต้องการคำปรึกษาในเมื่ออึดอัดนะคะ ไม่สามารถที่จะพูดกับใครได้นะคะ ก็คืออาจารย์อาจารย์วรานะคะ ก็รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ก็ติดต่ออาจารย์มาได้นะคะ อาจารย์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ มีทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็แอดไลน์นะคะ มาพูดคุยกันเนาะ เพราะว่าไพ่ภาพรวมเนี่ยขึ้น The Death ด้วยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยบางทีเราคิด ไม่ออกตัดสินใจไม่ได้นะคะ บางอย่างเนี่ยมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะ ไม่รู้จะพูดกับใครหรือว่าขอคำปรึกษาใครดีนะคะ อาจารย์ก็ยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาให้นะคะ อาจารย์ก็มีคำแนะนำดีๆให้ทุกๆคนเสมอนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ทุกๆปัญหามีทางออกเสมอ เมื่อเรารู้ก่อนเราก็จะได้เอาสิ่งเหล่านี้ไปป้องกันนะคะ ไปแก้ไขแล้วก็ป้องกัน มีแค่นั้นเองนะที่เตือนนะคะ ถ้าอาจารย์พูดออกไปไม่ได้แบบเป็นเรื่องที่ตรงกับคุณโดยตรง แต่มันเป็นภาพรวมที่ใช่ คุณก็เอาที่อาจารย์แนะนำนะคะ ไป ไปประยุกต์ใช้นะคะ ก็จะได้เป็นประโยชน์ คุณด้วยนะคะ ถามว่าจริงๆแล้วหน้าที่การงานอ่ะ มันมีปัญหาไหมก็มีปัญหาเรื่องที่อาจารย์บอกมา อาจจะมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเนาะ แต่ว่า มันก็จะส่งๆ ไม่ได้จริงๆอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่เข้ามาแล้วที่กระทบกับเราโดยตรงว่า เราจะต้องถูกไล่ออกหรือจะต้องแบบ มีคนมา แทงข้างหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ อาจจะมีแค่ลักษณะว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือ นะนำความเดือดร้อนมาให้ อุปสรรคปัญหามาให้ ทำให้เราคิดตัดสินใจเครียดอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ แล้วเราก็ไม่ไม่กล้าปฏิเสธอะไรประมาณนี้ที่อาจารย์บอกไปนะคะ เรื่องของครอบครัวก็มีความคิดเครียดวิตกกังวลอยู่นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับบุตรบริวารก็ได้นะ บางทีแบบเราอาจจะอยู่ในช่วงของหัวเรี่ยวหัวต่อก็ได้นะ สำหรับบางคนเนี่ยลูกอาจจะกำลังจะต้องไปเรียนต่ออะไรนะ หรือว่าจะต้องทำอะไรแล้วมันเกี่ยวกับบุตร แล้วเราก็ชั่งใจคิดตัดสินใจแล้วเราก็เครียดกับสิ่งเหล่านั้นนะ อย่างเช่น ในเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเรียนเรียนออนไลน์นะคะ อาจจะต้องมีการไป ไปเรียนที่โรงเรียนแล้ว มันก็เครียดเหมือนกันนะที่ว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไง การฉีดวัคซีนยังไง คือนึกออกใช่ไหมอาจารย์พยายามจะพูดให้ทุกท่านเนี่ยเข้าใจว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังทำนายอยู่เนี่ย มันจะไปสัมพันธ์กับชีวิตของคุณได้ยังไง ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรต้องเตือนมากนักนะ เรื่องของการเงินก็ยังโอเคอยู่นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ก็ผ่านไปได้นะคะ ภาพรวมก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ อดทนสักนิด เดี๋ยวเดือนตุลาคมเนี้ย ไอสิ่งที่เราเผชิญอยู่นะคะ เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป แล้วมันก็จะมีเรื่องอะไรดีๆเข้ามา ไพ่ The Death เนี่ยอาจารย์ก็มองว่าทุกครั้งที่มันมีการตาย มันจะมีการฟื้นขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือว่าเมื่อมันจบจากสิ่งเดิม เครียดจากสิ่งเดิม เดี๋ยวมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาใหม่ เพียงแต่ว่าเราจะต้องอดทนและเฝ้ารอ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ก็ให้ค่อยใช้เหตุผลนะ ถ้าตัวเองคิดคนเดียวไม่ไหว ก็ขอคำปรึกษานะคะ อาจจะเป็นครอบครัวนะคะ สามีภรรยาแฟน คุณพ่อคุณแม่ นะคะ หรือเพื่อนนะคะ ที่เราคิดว่าเออจะให้คำปรึกษาในเรื่องนั้นๆกับเราได้นะคะ คุณยังมีคนรอบข้างนะ คุณยังมีคนรอบข้างที่ support นะ ที่สนับสนุนให้กำลังใจหรือว่าพร้อมที่จะยื่นมือช่วยเหลือ นะคะ คุณก็มองนะคะ แล้วก็เอ่ยปากนะคะ ถ้าคุณไม่ยอมเอ่ยปากอ่ะ คนเขาก็ไม่รู้ว่าคุณเครียดเรื่องอะไรหรือว่าทุกข์เรื่องอะไรอยู่นะคะ ในเรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวนะเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ทำนายมาก่อนเนี่ยมันจะมาสร้างปัญหาในครอบครัวได้เมื่อเราเครียดตั้งแต่ต้นเดือนคือเราพูดง่ายเหมือนกับว่าเราคิ้วขมวดตั้งแต่ ทั้งเดือนเลยอะในครอบครัวของเราอะก็ย่อมที่จะทุกข์ใจแน่นอนที่สุดถูกไหมเพราะว่าเราอยู่ในบ้านแล้วแบบ ไม่ว่าเราจะเป็นคุณพ่อหรือเป็นคุณแม่เนี่ยแต่เราเครียดอะทำงานกลับมาเครียดใช่ไหมคนในครอบครัวก็จะพลอย เครียดกับเราไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะของครอบครัวเนี่ยมันก็เลยมีอารมณ์หรือว่ามีความคลุกคลุ่นแบบนี้อยู่ในครอบครัวจริงๆไม่มีอะไร นะจริงๆอย่างที่บอกไปนะคะไม่ได้มีอะไรแต่ว่าสิ่งที่มันมีอ่ะคือมันมีปัญหาแล้วมันก็เลยมีความเครียดแล้วคุณก็เอาสิ่งเหล่านี้นะคะเหมือนพก นะอยู่ในอยู่ในหัวเราเนี่ยพกพากลับบ้านทุกวันก็คือมันอยู่ในหัวทุกวันเนาะมันก็ออกมาสื่อความเครียดเนี่ยมันจะสื่อออกมานะที่ดวงตานะคะรอยยิ้มใช่ไหมคะน้ำเสียงเสียงหัวเราะมันขาดหายไปในครอบครัวนี้ เช่นเดียวกันนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่งงานนะยังอาจจะเป็นแฟนกันหรือว่าดูใจกันนะเนี่ยแหละมันก็จะทำให้ความหวานนะคะความสัมพันธ์เนี่ยมันถูกบั่นทอนลงลดลงทั้งที่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไร แต่มันเกิดขึ้นจากนี่แหละค่ะความทุกข์ความเครียดต่างๆปัญหาอะไรที่มันเข้ามาแล้วทำให้เราเครียดถึงบอกว่า ลองปรึกษาหรือพูดคุยกันก็ได้นะกับคนในครอบครัวนะคะคุยกันคุณแฟนนะคะคุยกันปรึกษากันระบายให้กันแล้วเราก็เกริ่นก่อนเลยก็ได้ว่าเออเราขอระบายหน่อยนะอ่าถ้าคุณมีคำแนะนำอะไรดีๆเนี่ยก็ลอง อ่ะลองแนะนำอะไรประมาณแบบนี้นะคะก็จะช่วยได้แล้วคุณก็จะได้มีความสุขนะในเดือนตุลาคมนะคะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านเลยนะคะขอให้มีความสุขสมหวังนะในเดือนตุลาคมราบรื่นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ คนไม่ได้อยู่คนเดียวนะคนมีคนที่ช่วยเหลือ support หรือให้กำลังใจหรือเป็นที่ปรึกษาอยู่มากมายเลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์วราด้วยนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่อาจารย์จะนำเสนอกันในครั้งต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย